อ้าวสวัสดีครับ วันนี้ผมเจ้าไก่นะครับ ก็พามาเที่ยวสวนพริกของพี่อุไร
จ้ะ
อยู่ที่ไหนนะพี่
อยู่บ้านหนองบัวหิง
บ้านหนองบัวหิง
ตำบลทับหลวงอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรี
ตำบลทับหลวง อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
จ้ะ
อ่า ตอนแรกพริกมันเป็นยังไงพี่
พริกมันจะยิกกอดกัน แล้วใบมันไม่แบมันก็จะเลื่อง
เหลือง
จ้ะ
ครับ เหลืองมากไหมครับ หยิกมากไหมพี่
โอ้โหยิกมากเลย
หยิกมากมาย
ไม่รู้ว่าจะหาอะไรพี่แบบเทียบเลย
<laughs> อ่าแล้วหลังจากเอาบลูมีโน่กับลายศูนย์เจ็ดไปใช้แล้วมันเป็นยังไงบ้างพี่
มันก็จะค่อยๆคลายพอนะคะนอกข้าวก็ดีขึ้นใบก็เป็นแบบเนี้ย
ดีขึ้น อ่า มันดีขึ้นยังไงบ้างพี่ลอง
คือว่าทีแรกไม่มีดอกไม่มีเม็ด
ไม่มีดอกไม่มีเม็ดครับ
จะยอดก็จะกุด
ยอดกุด
จะ
ยอดหงิก
จะ
ครับ แล้วฉีดพ่นไปกี่รอบพี่ มันถึงจะเห็นผลแบบที่พี่ว่าอุ๊ยมันดีขึ้น
สองครั้ง
สองครั้งเองครับ
จะสองครั้ง
สองครั้งแล้วยอดมันเป็นยังไงบ้างพี่
ยอดมันก็จะขายขึ้นมาเป็นตามปกติดี
จากที่หยิกๆอะนะ
จะ
อ๋อ ยอดก็คลาย
จะ
ครับ แล้วการติดดอกดีขึ้นไหม
ดีผลผลิตกับพี่ก็ดูแล้วกันนะว่า
อ๋อ ให้ดูเอาเลยนะ
ใช่ให้ดูเอาเลย
นี่ดงพริกทั้งนั้นเลยใช่ไหม
จะ
ของของพี่ปลูกพริกไว้อยู่สามสายพันธุ์ใช่ไหมตอนนี้
จะ
มีพริกอันนี้เรียกว่าอะไรนะพี่
ถ้าเป็นชาวบ้านเขาจะเรียกว่าพริกปี
พริกปี พริกปีก็คือพริกที่พี่บอกคือพริกหัวเรือ
จะ
ครับ
คล้ายๆพริกหัวเรือ
แล้วก็จะมีพริกขี้หนูอัมพวา
จะ
กับขี้หนูสวน คือเป็นไวรัสยอดหงิกทั้งหมด
ยอดที่ใช่
ทุกพันธุ์เลยปะ
ใช่
ทุกพันธุ์เลย แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
จะดีขึ้นเลย
อ๋อ ติดเยอะกว่าเดิมไหมพี่
ที่เยอะกว่าเดิมทุกครั้งไม่เคยมีเม็ดให้เก็บเลย
ทุกครั้งไม่มีเม็ดให้เก็บเลยเหรอ
แล้วก็ไม่มีเม็ดให้เห็นไม่มีดอกให้เห็นเลย
เอาเหรอ
จะ
อันนี้มีดอกเยอะ
จะ
เม็ดเยอะ
จะ
แล้วการหลุดร่วงมันน้อยลงไหมครับ
น้อยลงเขย่าดูก็ไม่ต้องไม่ค่อยจะร่วงก็ดูกันนะว่าเขย่าเลยมันจะร่วงไหม
อ๋อ ก็ เออ ก็ร่วงแต่ใบที่มันเสียๆนะ
ใช่
อืม ครับ ก็ถือว่าแก้ไขปัญหาเรื่องไวรัสยอดหงิกของพริกได้จริง
ได้จริงๆจะ
ได้จริงๆนะ ตอนแรกเชื่อไหมว่ามันจะแก้ไขได้
ที่แรกไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อเลยใช่ไหม
พอเรามาใช้ดูสองครั้งก็โอ้ก็สุดยอดเลย
อืม ก็แก้ไขปัญหาได้จริง
ใช่
อืม
แก้ไขปัญหาได้ไม่ได้โกหกนะพูดจากใจจริง
อ่า ไม่ได้โกหกนะ <laughs> พูดจากใจจริง แพงไหมกับยาชุดไม่ถึงพันเนี่ย แล้วแก้ไขปัญหาได้อย่างเงี้ย
แต่ถ้าพูดถึงอะไม่แพงถ้าแก้ไขปัญหาได้เนี่ย
ครับ ได้ไม่แพงใช่ไหม
ใช่
แล้วอย่างนี้นี่เก็บรอบหน้านี่คิดว่าจะได้ผลผลิตเยอะกว่าเดิมไหมครับ
น่าประมาณได้ประมาณห้าหกร้อยโลน่าจะได้
ห้าหกร้อยโลเลยเหรอ โอ้โห
เพราะว่ามีเม็ดขึ้น ให้แล้ว
มีเม็ดขึ้นอย่างเงี้ยนะแล้วปกติมัน
จ้ะ
ที่เป็นปัญหามันมันเก็บได้เยอะไหม
ห้าสิบโล
ห้าสิบโล
ใช่
แล้วก็รอบนี้คิดว่า
ประมาณห้า
ห้าถึงหกร้อยโล เพิ่มขึ้นสิบเท่าเลยนะ
จ้ะ
โหเยอะมาก
ก็ลองเอาไปใช้ดูกันก็แล้วกัน
<laughs> ต้องรอใช้ดูนะ
ไม่ต้องลองเอาจริงๆเลย
อ่ะยืนยันจากพี่อุไรตำบลทับหลวงอำเภอหนองหญ้าไซ
จ้ะ
จังหวัดสุพรรณบุรีนะ
จ้ะ
ครับขอบคุณมากครับพี่ครับครับสวัสดีครับ
จ้ะ